ภารกิจต่อไปเรามาที่กาญจนบุรี
วันธรรมดา
หนังยาง
จะไม่ค่อยมีคน
นะคะอ่า
ครับ
แล้ววันหนึ่งนางต้องกินทุกวันเลยไหม
น้องข้างในเกือบสองพันตัวนะครับ
นี่นะคะเราให้อาหารสัตว์อาตูหนังยาง
เนาะ
แต่เมื่อวานกับวันนี้มีคน
ไม่เอาแล้ว ที่กาญจนบุรีเลยค่ะ
ได้แล้วเดี๋ยวหนูไปถ่ายแล้วก็เจอคน
แล้วมามาถึงเนี่ยแล้วก็จะมีร้านผักอย่างเงี้ยนะคะคือแต่ละร้านเราเลือกได้เขาก็จะมีรถให้หนึ่งคัน ก็มีรถแบบรถกระบะนะคะแล้วก็มีรถลากอย่างนี้ ก็ถามว่าค่า ค่ารถค่าอะไรมันสูงไหมก็ไม่เท่าไหร่ทุกคนถ้าเป็นรถรถลากอย่างนี้จะประมาณพันห้า พันห้าแต่ว่าได้ผักด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นกระบะหนึ่งพันก็ได้ผักทั้งหมด ระยะทางที่จะเข้าไปให้อาหารน้องๆก็ประมาณเกือบสองกิโลไม่ถึงอะหนึ่งกิโลกว่าๆแต่ถ้าถามว่า ราคาค่ารถอะมันสูงไหมก็ จริงๆก็ถือว่าสูงนิดนึงแต่ก็อยากให้เข้าใจแบบ เข้าใจ ชาวบ้านว่าเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีคนมาทุกวันเนี่ยก็ถือว่าเราก็ช่วยชาวบ้านไปแล้วก็ได้มาทำบุญกับเด็กๆด้วยเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูข้างใน เราก็เลือกร้านพี่คนนี้นะคะนี่ร้านนี้เพราะว่าเขามีที่จอดรถมีร่มให้เรา
ไปเลย
อันนี้คือผักอันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ก็
เราแถมให้แล้วครับหนึ่งถุง
อ๋ออันนี้แถมนะคะ
มาให้นะคะ ก็เยอะโอ้โหเยอะนู่นนี่นั่นหลายอย่างเนาะ
ผักนะคะ
น้องจะเบียดครับเบียดบางทีรถบุก
เออน้องเบียดด้วยอะไรด้วยนะคะมันก็อันตรายอยู่ไม่ไม่คุ้มกันอ่ะกับค่าทำสีรถ
อันนี้เรากินด้วยได้ไหม หรือกิน อ่าอันนี้ก็นั่งเก้าอี้
ให้ดู
อันนี้
ไปนะคะ
ดูคันล่างเลยครับคันล่างจะบุก
อ๋อ
คือสาเหตุที่เราจะต้องแบบให้พี่ๆเขาเอารถขึ้นไปให้ทุกคน เพราะว่าเนี่ยมันจะเป็นรอยบุบเห็นปะ
อันนี้จะไปคันห้าร้อย
เพราะว่าน้องวัวชน
ต้องลากไปโอ้มันหนักมันหนัก
ดังนั้นหนึ่งพันที่เราให้กับชาวบ้านที่พาขึ้นไปก็ถือว่าเป็นการ save รถเราเนาะ
ร้อยสองร้อยเนาะ
เนาะ
เออดีจัง
เราไปกันเลยทุกคนเรามีเก้าอี้ วี ไอ พี สองอันขึ้นเลย
ไปแล้วลากอีแต่มาด้วยนะวันนี้ร้านเลยนะแต่ว่าเราเลี้ยวมาร้านนี้เพราะว่าพี่เขาสบตาเรา
นี่ทุกคน นี่คือเรากำลังจะไปนะ อันนี้ถ่ายใหญ่เลย โอเคเดี๋ยวเจอกันข้างในนะคะปล่อยแล้วออกแล้ว
มามา ใครใครใครที่เลยมากาญจนบุรีเนี่ยแวะแวะสักนิดหน่อยนะ
ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นนี่คือตื่นเต้นกับการนั่งอ่ะ
กลับก่อนกูกลัว
และใครมานะคะก็ต้อง ครีมกันแดดเนาะ ของบอสณวัฒน์เหรอ ไม่ใช่
แล้วสำหรับใครที่มานะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือ
ต้องพกครีมกันแดดนะคะเพราะว่ามันร้อนมากทุกคน
ครีมกันแดด เฮ้ยทำไมมันใหญ่จังอะ
นี้ อ๋อเป็นพี่คนนี้ขับแทน อ่ะมันชื่อว่าอะไรนะหญิงพี่ลืมชื่อ
วัดหลวงตาบัว
วัดหลวงตาบัวให้อาหารสัตว์
ใช่ ใช่ค่ะเป็นเอ่อลูกศิษย์มาทำไว้แล้วตอนนี้คือเอ่อคือ หลวงตาท่านมรณภาพไปแล้วใช่ปะล่ะเออใช่มีมีก็มีพระอยู่ข้างในแต่ว่าเขาก็เอาไม่อยู่อ่ะมันไม่ไหวอ่ะเพราะว่าสัตว์สองพันกว่าตัว
ไม่มีใครสานต่อ อ๋อ โหเยอะใช่ไหม
ใช่มันเยอะค่ะมันเยอะ
อ่ะวัดหลวงตาบัวกาญจนบุรีนะคะ
ใช่ค่ะใช่
เนาะพอดีเรามางาน Miss Universe กาญจนบุรีเราก็เลยแบบมาที่คือห่างจากตัวเมืองประมาณสี่สิบกิโลนิดๆเนาะเฮ้ย
ว้าว
พี่บอกก่อนนะว่าทูนจะแย่ง
พี่บูม
สัตว์กินไม่ได้นะ
ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ อันนี้คือเมนูวันนี้เหรอคะที่พี่บูมจะทำให้ห่นู
ว่า ใช ก็คือจะมีผัดแตงไข่ไข่
และใหญ่มากด้วยนะแตงอ่ะ
เดี๋ยวเรามีมันเผา
มันเผาโอเค
ไหม
แล้วที่นี่ว้าย
เฮ้ย
ยังไม่ทันเริ่มเลย
มันโอเคใช่ไหม
นะ
ทุกคนนี่คือ
เขาแกล้งเราหรือเปล่านะ
เออ แล้วก็มีกะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
กำลังไปอุ้ยแตงโมน่ารักจังเลยอ่ะลูกกระจุ่มกระจิ๋ม
ไม่ได้งงอะอันนี้กะหล่ำปี
เออ
มีข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดที่เอาเป็นยังไงดีตำข้าวโพดไหม
เออ
ก็ทุกคนก็โอเคนะคะ
ก็โอเค เพราะว่าถ้าตีไปถุงละร้อยก็พอดีแหละพันหนึ่งอืมก็คือถ้ามากับเพื่อนสักสักสามสี่คนก็คนละสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
เออก็ก็หนึ่งพันแต่สภาพรถ เออใช่ถ้าถ้ามาถ้ามากับเพื่อนอะคุ้มนะคะแต่ว่าก็อย่าไปคิดอะไรเยอะเพราะว่ามันเหมือนนั่นแหละที่บอกว่าอุดหนุนชาวบ้าน
อ่าอดหนุนชาวบ้านสองรถรถคุณก็ไม่อันตรายอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเขาเขาเขาได้ทุกวันปะ เขาเขาได้ทุกวันไหม
ไม่ทุกวันหรอกอืมนะคะ
อ่า ได้เฉพาะแบบช่วงวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์คนอาจจะมาทำกันเยอะนิดนึง
อ่า
ตอนแรกที่เขาบอกขับเข้าไปไม่ค่อยอันตรายหรอกเพราะว่าสัตว์ก็จะกระจายกันไปแต่ว่าเราก็ไม่เสี่ยงดีกว่าเพราะว่าเวลาเราซ่อมทีมันไม่คุ้มกันเนาะ
ขับเองได้ อุ้ยมีน้องเสือ เฮ้ยน้องเสือในนี้ในนั้นมีเสือไหม
นะ ชิบหายแล้ว
แต่บรรยากาศดีมากทุกคนดู มีภูเขาด้วยเราชอบภูเขาดีนะคะบรรยากาศ ว้าวโอ้มีรถเข้าไปข้างในเยอะเลย
หาอะไรตอนนี้ค่ะ
นี่ นี่ไง ทูน เสือ
ตายแล้วว่าเขาจะ มันจะดีดไหมเนี่ย
ตีนเสือมาก
น้องจะดีด
แล้วทุกคน นี่
แล้ว
อุ้ยเจอหมูป่า
เว้ยเว้ย
เฮ้ยเห็นหมูป่าแล้วทุกคนนู้นน้องหม
โอ้ยอ๋อรถคนเข้ามาเยอะเลยนะคะเห็นรถคนแล้ว
ู เข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่ เราให้เลยไหม
ก็หลังจากที่เข้ามาแล้วนะคะบรรยากาศก็กลิ่นอบอวลไปด้วยมีหมู
โอ้ อุ้ยอุ้ยหมูทำอะไรกัน
นะคะนี่ ที่หมูเลยนะคะ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ คนเยอะแยะ
น้องจูจี้กันอยู่ด้วยนะคะน้อง
อื
ยุ่งอยู่
ม เฮ้ยไอ้เต้า
อะไรนะคะ
ฮัลโหล
เข้ามาให้เรื่อง
นี่บรรยากาศ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวโทรหาค่ะ
โอ้
ลูก อุ้ยไอตัวเล็กมันไม่มีไอ
ก็เต็มสองข้างทางทุกคนนี่เป็นบรรยากาศ
ดูนะคะสองข้างทางเลยทุกคนแล้วเขาก็ทำทางกั้นไว้ด้วยเพราะว่าก็กันสัตว์แบบลุก
อืม บ้านเขาพอเขาพอ
อุ้ยกินข้าวโพดเหรอนี่ อุ้ย
อันนี้ก็จะมีควายนอนนะคะ แต่ว่าพูดถึงบางตัวก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ แต่บางตัวก็พร้อม แต่ว่าอย่าลืมว่ามี ถึงเกือบสองพันตัวทุกคนของไม่พอ
ใช่สองพันตัวแล้วบางตัวก็ขี้กลัวอีกเนาะ
เออ
เรามาเจอม้ากันแล้วนะคะทุกคน
มัม goodbye goodbye เก่งมาก เก่งมากมัมกินไหมเนี่ย
ผอมมากเป็นม้าที่ผอมมากอีดอกเหลือแต่กระดูก เสียชาติเกิดเป็นมามาก
แต่สวยพวกพี่เขาลูก
ไม่ก็ให้ไปแล้วกับพื้นอ่ะ
อ่ากินไหมเนี่ยข้าวโพดอร่อยนะอ่ะเร็ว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 
โอ้โห ไม่ฉลาดเอาซะเลย
จะป้อนให้ป้อน
อ้าปาก
สองสามไป
กินเลย
เออไม่ต้องแย่งกันลูกเต็มเลย
ข้างใน
เฮ้ยน้องชอบกินข้าวโพด
เอาพี่ภูมิโยนเลยน้องเข้าข้าวโพดน้องชอบข้าวโพดอุ้ยแย่งกันใหญ่เลยชอบข้าวโพดว่า
หายไปเรื่อยๆนะข้างในมันยังยุ่งเยอะนะครับ
อุ้ยชอบข้าวโพดเหรอ
เอาลูก
นี่เอาให้ครบก่อนพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูซื้อเพิ่มได้ เอ็นดู
กินเล
อุ้ยชอบข้าวโพดเหรอ
ย
ไป
เพราะยูไม่ต้องเหนื่อยยูไม่ต้องโดนเขาตี
นี่ ใช่ ยูไม่ต้องไถนายูไม่ต้องโดนลากจูงยูเป็นเหล่าเทพนะ
เออ เกมมาเกิด
ยูไม่ต้องหาด้วยไม่ต้องหาเงินด้วยลูก
เอากินนะ แซ่บอ่ะเอาไปพอละ
อืม พอแล้วหมด
น้ำมันเทไหนอ่ะ
เยี่ยมมาก
ลาเล่นลาเล่น เออให้หมดแล้วเนี่ยเรากำลังจะออกนะคะก็ บรรยากาศก็สนุกดีอยากให้ทุกคนมานะแบบเด็กๆน่ารักมาก
โอ้โหเต็มเลยแต่ว่าเขาก็ทยอยมา
แต่มันก็ยังไม่หมดนะมันก็ยังมีอีกหูมีอีกทุกคนแต่ถือว่า
เต็มเลยว่ะ
สนุกมากนะคะอยากให้
อ๋อออกทางเดิมนี่ไงอ๋อตอนแรกเราทะลุไปนู่น
อยากให้ ทุกคนลองมาให้อาหารเด็กๆนะคะแต่ว่าแนะนำว่า
ว้าย
อยากให้เราเพิ่มอาหารมาเองเพราะว่ามันไม่พอทุกคนเพราะว่าที่เรามาเนี่ยก็คือ อ่าหนึ่งพันได้อาหารแล้วก็มีรถให้แต่เราเรารู้สึกว่าถ้าเรามาอีกรอบเราจะเอาอาหารมาเพิ่มแล้วก็มาใช้บริการรถพี่ๆชาวบ้านเขาแหละเผื่อจะได้เป็นการอุดหนุนส่งเสริมรายได้ไปด้วยเนาะถ้าใครอยากมาก็มาเลยนะจ้าที่กาญจนบุรีชื่ออะไรนะวัดหลวง
พี่บูมถ่าย หลวงตาบัว
หลวงตาบัวให้อาหารสัตว์นะคะนี่นี่กำลังแซบเลยเดี๋ยวกินแซบนะคะแล้วเจอกันใหม่นะทุกคนอย่าลืมมาให้อาหารสัตว์กันนะบุยบุยไม่จบเพราะว่าเขามีจุดล้างมือให้นะคะ จากนั้นก็จะมาล้างมือนะคะนี่ก็เป็นที่ที่ขับรถมาให้นะคะ นี่จะมีห้องน้ำตรงนี้ ล้างมือกัน แต่อย่างว่านะคะอาจจะพกทิชชู่เปียกหรือน้ำเปล่าขึ้นไปบนรถไปเช็ดมือเพราะว่าบางครั้ง
ก็เป็นห้อง
เราก็ไปโดนน้องวัวลิ้นน้องวัวยาวมากนะคะ เนาะนี่ ห้องน้ำล้างมือกันแล้วก็ค่อยออกไปข้างนอกกันนะจ๊ะเรากลับกันแล้วบรรยากาศกลับดีแล้ววันนี้แดดไม่ร้อนไม่มีแดด
ใช่ไม่ได้ร้อนมากกำลังแบบโอเคก็แบบมีมีไอแดดมีอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ถึงกับร้อนมาก
เออ ใช่ อากาศดีมากเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นฟูมพูดเรื่องค่ารถเนาะตอนแรกเราแบบว่าค่ารถแพงไปแต่จริงๆแล้ว
ใช่ แพงไปหรือเปล่าคือคือตอนแรกเราก็คิดไงพี่บูมพันหนึ่งแต่ก็โอเคค่าผักเราก็คิดอยู่ว่าอะถ้าคำนวณถึงละร้อยกับผักที่เขาให้อ่ะก็โอเคอยู่แต่พอพอเขาขับรถเข้ามาเออมันก็ลุยอยู่เนาะ
อืม เออ เออ ใช่หนึ่งคือไกลจริง
ใช่กะไกลอยู่แล้วก็ลุยอยู่
สอง สภาพข้างในอ่ะมันไม่ได้มันอ่าใช่ก็
ใช่มันเป็นดินแดงหมดเลยนะคะ
ก็ถูกแล้วหนึ่งพัน
ก็ใช้รถเขาอ่ะดีแล้วนะคะสำหรับคนที่จะมาทำบุญหนึ่งพันก็อย่าไปคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ก็คุ้มค่าบอกเลยว่า เออใช่ มันควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าทางมันไม่ได้จริงๆเอารถเข้าไปคือแบบสภาพรถเราไม่ได้แน่นอนเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ถ้าเข้ามาต้องรถกระบะแล้วต้องคนไม่ห่วงรถด้วยนะเพราะว่า
อ่
บางทีน้องเขาก็มาเบียดรถเราแล้วนี่เขาไม่ได้ตั้งใจ
เบียดแน่เบียดน้องวัวแบบเข้ามาแบบมาช้าจริงอ่ะจริงคุณจะพาพี่ไปไหนต่อเนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวจะดูว่าจะอาจจะไปน้ำตรงน้ำตกต่อดีกว่านะคะเผื่อแบบ
เออ
มันยังเหลือเวลาแต่ว่าพี่อุ้มหิวยัง
ก็หิวแล้วค่ะ
ถ้าหิวแล้วเดี๋ยวพาไปกิน fine dining
เฮ้ย <laughs> หลอกและคือค่าตัวทั้งหมดก็คือจบที่งานนี้ค่าตัวนี้เท่ากับศูนย์บาท
แต่ว่าไม่ค่อยอยากมาอีกแล้ว